รู้จักโกโก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กัปตันสวัสดีจ้า
โอ้คุณแม่มาจากไหนครับ
มาจากปทุมจ้าแต่บ้านเกิดอยู่นี่เด้อบ้านเกิดอยู่วานอน
เขาล่มค่ะแม่เขาล่ม
แม่เข้าร่มก่อน
ไปยืนอยู่ทางบ้าน
อยู่นั่นก็ได้ครับลมจะเห็นครับผม
เดี๋ยวผมเอารถออกนะฮะ
ได้อยู่ดอกง่ายดีอยู่
คุณแม่มาจากปทุมเนาะ
เฮ็ดไว้ดีๆเด้อเดี๋ยวจะมา
ผมผมผมก็เลยครับทางพุ่งครับ
อ่า
ถ้าเกิดได้ยังเกิดตรงถูกทางพุ่ง
แม่นบอกแม่เบิ่งมาตลอดเด้อเบิ่ง
นี่ FC
นู่นเห็นเห็นนี่ล่ะเอาแม่มันไม่เห็นก็ได้ได้ไหมแม่ถ้าเกิดยังเห็นก็ต้องทาง
โอ้ย
คุณแม่มากี่ก็ได้ครับเย็นกว่า
ไปไปบ้านพี่แอนค่ะเย็นกว่าอันนี้มันห่อนผ้าใบ
ครับคุณแม่
FC ก็มียามยามกันเนาะ
แม่ลูกตางานโอ้ยเย็นดี
แม่โอ้ยครับคนครับจากพี่ครับ
ร้อนเนาะ
ใครครับ
โอ้ยอันนี้กัด
เนาะใช่
จ้าที่กาลูกเลยลูกกินน่ะนะบ่แม่นบ่แม่นโอ้
แม่รู้ครับ
เมฆกี่เมฆ
เออแม่แม่สตอรี่นะ
วันนี้ที่จำชื่อกัปตันได้
ฮะ
กับตัน
ไม่ครั้งก่อนๆ FC มาจะชอบเป็นเมฆตลอดเลย
เมฆตลอดเลยครับจะเป็นเมฆสตอรี่
เมื่อวานมาบอก
ไม่ FC
อันบัดดีบัดดีแม่
ตัวจริงไม่มีใครตัวใหญ่เลยเนาะขนาดในน่ะ
เอ้าผมผอมเลยโอ้ตายแล้วผมผอม
ในดูตัวจริง
ดูผ่านกล้องเหมือนจะท้วมๆเนาะ
ใช่
พี่นายหักแล้ว
จริงๆผมอะผอมนะ
ดูช่างพงดิน่ะก็ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ช่างผมตัวเล็ก
มันหลอกตาแม่
ผู้ใดมาผู้บอก FC ดู
เออบอก FC ได้บ่ได้อ้วนเด้อกล่องมันตัวเนาะ
บอกว่าตัว
<laughs> กล่องมันตัวพี่น้อง ล่าสุดก็ประกอบร่างอ่างอ่ากุชชี่เนาะแค่นั้นนะ
แม่พ่อสนุกบ่
จ้าแม่
ครับผมโอ้ครับครับครับ
คิดว่าคิดถึงคุณเจ้าทุกคน
ครับ
ไม่ได้นะเจาะอีกบ่นี่ใช่อีกบ่
ใช้เรื่องข้างใต้นี่เดี๋ยวก็จออีก
คือแม่สิเฮ็ดบุญมา
นึ่งดูดูเสื่องบ่
เซิงอยู่เดี๋ยว
เสื่องอยู่เนาะ
อืมจะบอกเคยเที่ยว เดี๋ยวผมจะเจาะตรงนี้อีกนะ FC เพราะว่า อ่า มันโอ้เขาเจ้าเกี้ยวเข่าเลยเนี่ยเนี่ย
ตา
เดี๋ยวจะซูนเนอะอ่างนี่ไปวางกองอ่างอยู่นี่
เพื่อตุฮอดบ้านม่วงพี่ตรง ไปเสริมแล้วผู้ผู้ผู้ฮอดใจนะผู้บ้าน
อยู่นี่เลย FC
เอาอิฐบล็อกมาอิฐบล็อกมา
หยิบบล็อกป่ะ
บอกอีบอกไปแม่
ใส่อิฐบล็อก
อิฐบอกอยู่น้ำพวนผุดแล้วมันเหยียบอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยแม่ก็มากก็
มาถามหาน้ำพื้นเสย
เราต้องไปเอาอิฐบล็อกกันแม่นบ่นี่
แล้วเหยียบอยู่ข้างในพุ่นไหมอิฐบอกไหม
อ๋อ
เอาอีกบอกว่าไง
เอาอีก
เอาเท่าไหร่
ขามัน
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เอาตะก้อนบอกคนหลัง
เอามาโลด
พูดมาถ่ายรถข่อย
ในหลังรถกระบะพิชิตไง
เอาแค่นี้
เอามาไหม
เดี๋ยวก็ได้ละเอาเอาปิดอันนี้ข่อยนะครับ
บ่ยืมของพ่อใหญ่อัน
ผมรถตัวใหญ่ครับแม่ผมลงหุ้นซื้อ
มันอยู่หันน่ะสามสิบก้อน
โอ้ยบอกเจ้าของตัวน้อยน่ะดีใจคักเนาะ
ผมอยากจะคนไปคนมาอยู่
เจ้าบ่ได้ได้จ่อเลย
ครับแม่
เดี๋ยวหามันคนที่ไปถอยดาบ
เอาเจ้าน่ะเฮ็ดเป็นตีเอซี
แม่ เจ้าเจ้าไปเห็นน่ะตัวผมครับ เจ้าเห็นแตหนา
ตัวเจ้าอยู่จังได๋ซะโอ้ยหน้าหน้าบ่ใหญ่มันก็สิโตบ่ใหญ่ตัวชิด
ครับผม
ชิด
ครับ
ห้ามจมเลยเด้อยามมื้อเช้าเด้อจมยามมื้อแลงเด้อ
ยังมาสาวไปจอมันบ่
ยามมื้อเช้าบ่ต้องจม
น้ำจมนะครับ
โอ้ยที่คนอยากอายแทนเจ้าเด้
ผมบอกสู้ฟังผมบ่ได้จม
เบ้าเล่นก็เด้อมากมากเพิ่นเบ้า
ตามมาแล้ว
โอ้ยได้ได้มวลน้ำล้างหนา
มวนนะ
อ่า
ข่อยก็ได้คือกันได้มวลน้ำมหาศาล
กับแม่น้องต่อยนะครับต่อยพามาดู
ม่วนแน่มหาศาล
ยังมีอีกบอกคนเป็น
โอ้แจ้วอย่าบอกใครเชียว
ที่ได้สายเข้า
ฮัลโหลอยู่ไสโทรศัพท์ไพ่นี่ดังนี่เป็นไงซิดบอกล่าสุดนะก็อิฐบล็อกมันหมดนะ เดี๋ยวให้แอดชิดขับรถมาแอมแล้วเราก็จะขนลง
มีอันนี้ด้วย
นะครับ
มีน้ำตกด้วย
เดี๋ยวรอพญายซิดมาก่อนพี่น้อง
แถวนึงก็น่าจะได้พักเที่ยงแล้ว
โอ้ผมบอกตรงเลยนะวันนี้ อากาศไม่มีลมเลยเหรอ
นี่ไงลมพัดอันนี้ปลิวอยู่
อืม
มีอยู่
มีอยู่มาเยอะเนาะ
เยอะอยู่ไอ้
เยอะก็เยอะอะเยอะ ลมเยอะ พอใจหรือยัง โคตรลม
จะเอาให้มีให้ได้นะ
อืม ต้องมีอ่ะ คืออะไรก็ตามพูดมาคือต้องขัดอ่ะ ต้องต้องต้องได้อ่ะ แจ๋ว
ตันไปไม่
ไปอยู่ที่ร้อนทำไมเขาอยู่ที่ร่มนี่
หมายหมายถึงไม่มีลม
นี่ไงก็ลมพัดอยู่
มีก็มี
ลมจะลมหรือลม
อะเดี๋ยวเราจะเอาอิฐบล็อกจำนวนมหาศาลเนาะที่แอดชิดไปซื้อมาประมาณ 30 ก้อน
ฮะ
นะยืมเข้ามา 40นะซื้อมา
เดี๋ยวประมาณ
30
เดี๋ยวมาอีกสามสิบ
ใช่
ไม่พอ
ไม่พอ
ตั้งพอขอเพิ่ม
เอารถไฟฟ้าออกเลย
เฮ้ย ไม่ต้องออก เอาพอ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 มันซุยรถข่อยได้นะนะ
ชนไปเลยชนไปเลย
พอแล้ว พอแล้ว
เรื่องของอินบล็อกก่อน
เดี๋ยวเราจะขนอิฐบล็อกนะลงใน FC ทุกท่านนะ
เดี๋ยวไปช่วยขนอิฐบล็อกลงก่อนนะทุกท่านนะ
ให้ FC อยู่ตรงนี้ก่อนเนาะตากแดดไปก่อนนะท่านผู้ชม
ดังแป๊บเดียวนะ
เอฟก็ตามเด็กข้างในไปก่อน เข้าไปถ้าอยากให้สูงต้องมัด ผมไม่มีบันได
ผ้า ผ้าใบนี้รู้สึกว่ามันขัดขัดยังไงไม่รู้
มัดขึ้น ไม่เรามัดขึ้นทางนี้สูงได้
ใช่ มันขึ้นทางนี้สูงทางนี้ก็เรา
ทาง
นี่นี่นี่มัด
ก็มัดใส่นู่นเลย
นี้ก็ต่ำ
นี่เลย
อืม
อาสร้างมันเหรอวะ
นะเอาลง
ได้
เฮ้ยอันนี้มันอิฐบล็อกทำไมวะเนี่ยทำไมมันดูหนากว่ากัน
มาช่วยกัน ถ้าจะเดียวเดียวจังหน่อยนะพี่ชิดนะเอาเป็นยังน้องเนาะ
โอ้เวลาเราเดินเราต้องออกจอบแบบนี้มันบล็อก
เฮ้ยอีบล็อกรุ่นนี้ทำไมหนักสีหนัก
อิฐบล็อกหนักเลย
เออรุ่นนี้หนักว่ะ
โอ
รุ่นเมื่อกี้ไม่หนัก
้
แสดงว่านี่ถ้าเอาไปคืนเขาเนี่ยหนักนะเนี่ย
รุ่นนี้หนักกว่า
เนาะ
หนักกว่า
อุ้ยทำไมทำไมของพิชิตมันหนักหนักกว่าของพ่อพื้นเยอะเลยอุ้ย
ก้อนเดียวเท่ากับสองก้อนเลยเนี่ย
ของ ของปลอมมันจะหนัก
อืม
ของปลอมจะ
ของปลอมมันโอ้เหมือนทองเลยเนาะทองนี่ถ้าทองทองปลอมมันทองปลอมจะหนัก
โคตรดีกว่า
เสร็จแล้วพ่อใหญ่พงษ์อะ มารับเอาแม่
โอ้โหย
เดี๋ยวไปรับ ว่าจะเอาสองมือมือที่แตกเนี่ยแหละ
ไม่ไหวเว้ยว่าจะยกสองไม่ มันไม่ไป
ว่าจะยกสองมือคือมือที่แตกดิ
เอวเคสครับพี่น้อง ทุกวันนี้นอนห้องเช่าก็หลังปวดหลังมากครับ
หลังดอก
นี่เราเราเราจะทรมานตัวเองไปถึงไหนวะเนี่ย
ต้องมาก้มอยู่ตรงนี้นี่
กับการต้องก้มก้มเงยๆเนี่ย
มีบันไดไหมฮะ เอาบันไดมามัดอันนี้สักหน่อย
หนักไม่พอต้องก้มอีกใช่ไหมก็หมดพอดี
กัปตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอามันยังอยู่เหรอ
เออคนละอัน
เอาหมดแล้วโอ้ยผมว่าจะมาเอาสุดท้ายบ่ได้ท่าน
โอ้โหคนละอันก็ได้ นี่ FC หนักไม่พอต้องก้มอีกนะครับ
โอ้ย
อะเดี๋ยวเราจะยื่นอิฐบล็อกขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวดูอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้แถวๆนี้
ล่าสุดนะ เอาอิฐมาเพิ่มนะครับ.